ครับ
อิหยังพ่อ
ไปอาดันหลังคาขั้วไอ้เนี่ยมันหัวฝนตกมาแล้วมันเปียก
คือว่าเปลี่ยนใหม่หมดโลด
มันเปียกจะเป็นบัดบาด
เปลี่ยนเฉพาะแผ่นที่มันหัวนะ
มันหัวบัดสุแฟน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม มา ส่วนแล้ว
ฮัลโหลดำมึงอยู่บ้านอยู่บ่ กูว่าสิเข้าไปหามึงว่ะ
ยูทูบเบอร์ คือหยังวะ ร้านตัดผมบ่
อันนั้นมันบาร์เบอร์
จักละกูเห็นมันเบอร์เบอร์คือกันเนาะบางทีมึงตั้งชื่อช่องว่าหยังวะ
อินดี้อีสาน ห้า สี่ สาม สอง action
สวัสดีครับมื้อนี้ผมดำสิพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอียง
ปกติมึงสวัสดีแนวใด
ก็จังซี่
มึงลองเฮ็ดมือใหม่เบิ่งสวัสดีแนวใหม่ก็ได้เอามือเกี่ยวพันๆกันแหม
จังไดวะ จังซี่
เออ
มึงบ้ามึงสิกูสวัสดีแนวเนี่ย
เออนั่นน่ะนะ
โอ้ย
มามามาลองมึงไหมห้า สี่ สาม สอง action
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนผมดำอินดี้อีสาน
เดี๋ยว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 
อย่างอีก
เอา กูว่าซื้อมึงยังบ่เป็นที่น่าจดจำวะลองตั้งชื่อเป็นสองพยางค์มึง
สองพยางค์
เออ
ดำปิด ดำเมี่ยม ดำปี
ดัมมี่
ดำมี่
เออ
คนยังซื้อดำมี่ตำรวจที่ว่าทำหากู
นี่แหละแก้วสุดในรุ่นมามามาเอาซื้อนี่แหละ ลองมึงเด้อห้า สี่ สาม สอง action
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนผมดัมมี่อินดี้อีสานมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะมาคองกับปอมกันมาเบิ่งกันเลยครับว่าเฮาจะได้หรือบ่ได้
ของขาของขาเจ้าของล่ม
อันนี้เพื่ออีหยังกูถามอีหลี
เอา มึงต้องสอดแทรกความตลกเข้าไปนำ คนเบิ่งจังสิบ่เบื่อแหมมึงเข้าใจบ่
เฮ้ย หลายเรื่องหลายเล่าเนาะมึงเนาะ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งนะครับว่าผมจะได้กระป๋อมบ่มื้อนี้ผมจะบอกอ้าวอ้าวของข้าเจ้าของลมอ้าวของข้าเจ้าของอ้าวโอ้ยน้อยโอ้ของข้าเจ้าของลมแล้ว พ่อใจเองบ่
แก้ว
ครับพี่น้องครับเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่มื้อนี้นะครับ โอ้ยเงียหล่อนเซมาห้าขวบเอ้ยหอยจะกินแรงได้หรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ่มีว่ะเฮ้ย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 โอ้ก้อนหินก้อนหินห้าขวบเอ้ยดูครับนี่คือมะเขือโอ้โหเบิ้งครับบ้านผมปลูกไว้นะครับพี่น้องนี่ เป็นไงสุดยอดเด้พวกไปตำใส่บักคุงนี่โอ้แซ่บเป็นตาหน่ายเอาเก็บไปครับเราไปเบิ่งว่า เอากูวะหืเอาวะ แม่งเอ้ย เป็นหยังมาเกิบคือขี้เกียจคลิปบ่ม่วนบ่
มันก็ม่วนอยู่ แต่กูว่าภาพมันสั่นไปว่ะ กูอยากได้ไม้กันสั่นแหม
ก็ซื้อที่เรา
โอ้ บ่ทันมีเงินดอก มันแพง
จักบาทเดี๋ยวกูออกซอยมากูมีสี่สิบบาทมา
สองพันพู้นล่ะมึง
อุ้ยเหี้ยว่า แพงตายแม่งแท้ เอาสิดิ มึงก็ลักทานพี่หมานไปขายอ่ะสามสี่สอบน่าจะได้ดิ
มึงเป็นบ้าซั้นติ ส่ำนี้สิบ่มีสิกินแล้วแหม โอ้ หาเรื่อง
เอาจังไหนมึงต้องเผาขึ้นเราคือเก่าล่ะ แล้วแต่เด้อ กูหาช่องทางดีๆให้มึงแหละ ไอ้มึงเอาแม่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอากูฮะเอาเอาเอา ตังเจี๊ยบ
ไอ้เจี๊ยบ
ตังเจี๊ยบ
อยู่บ่
ตังเจี๊ยบ
เอออยู่บ่
ฮัลโหลฮัลโหล
บักใดมาเอิ้นกูแต่เช้าคักแท้เดี๋ยวนี้ฮะ ว่าจั่งใด
อืมข้อยมีเรื่องรบกวนเจ้าแหน่
เรื่องอิหยัง
พอดีข้อยอยากได้ไม้กันสั่นแหม เจ้าเฮ็ดให้ได้บ่
ไม้กันสั่น แนวใดวะ
นี่ มันสิเป็นรูปแบบแนวนี้เด้อ
กูสิเฮ็ดได้ติหำ
เจ้าเป็นช่างมือหนึ่งของหมู่บ้านเลยเดะ เป็นหยังเจ้าสิเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้
ก็แม่นแล้วหมดบ้านนี่มีร้านกูร้านเดียวเนาะ
คือแม่นอีหลีเลยวะ
อิหยังเกาะ
เออ บ่บ่แม่นหยังหมายความว่า อย่างน้อยอ่ะ เจ้าก็ยังมีฝีมือความเป็นช่างอยู่เด้
ช่างซ่อมมอไซค์นี่นะ
เอ้า ช่างหยังก็คือกันนั่นล่ะเออ
อืม
เดี๋ยวพวกข้อยจ้างสองร้อยเลยเอ้า
เออเออเดี๋ยวกูสิลองเฮ็ดเบิ่ง
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุยกันแล้วเหรอบ่ฮะแล้วเราก็ฟ้าวมา ถ้าโดนแล้ว แนวอื่นขึ้นแล้วเร็วแท้
อ่ะกูไปเฮ็ดการบ้านก่อน
แล้วมื้อใดบอกนำแหน่เด้อครับ
ใหญ่ปานนี้แล้วยังเฮ็ดการบ้านอยู่บ่เรายังเรียนอยู่บ่วะ
มื้อนี้ก็บ่รู้หยังน้อ
เออว่าแต่ มึงจะเงินไสมาจ้างเราวะ
กูคิดว่ากูมีวิธีของกูอะ
บ่บ่บ่เอาดอก
เอ้าเจ้าก็เอาแหน่อ้ายเจ้ามีแต่ได้กับได้เด้
อิหยังมันได้จั่งใดวะ
โอ้เจ้าก็คิดเบิ่งตอนนี้นั่นช่อง YouTube ข้อยเด้อมีคนติดตามอยู่ร้อยสองคนพู้นเดะ คันร้อยสองคนเขาเบิ่งคลิปข้อยนั่นเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ้านั่นเขามากินร้านเจ้าเจ้าได้ลูกค้าหลายบ่เจ้าว่าคันเขาชวนพ่อแม่พี่น้องเขามานำอีกเจ้าคิดว่ามันสิบ่ได้หลายบ่มันมีแต่ได้กับได้เดะเจ้าลองคิดเบิ่งติล่ะมันดีบ่ล่ะ
อืม เออเออ คันซั้นก็ลองเบิ่งก็ได้วะจักบาทล่ะ
อันสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเลยบ่ สี่ร้อยติ เออ เอาก็ได้ จ่ายเลยอยู่บ่ล่ะ
จ่ายเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ตอนนี้เลยครับ
เอาให้คนเบิ่งหลายๆแหน่เด้อล่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนตัมมี่อินดี้อีสานครับมื้อนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาทพี่น้องก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาทนี่โอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่คือแบบอร่อยที่สุดในอำเภอค้อวังนะครับพี่น้องครับผมบอกเลยมาเบิ่งเด้อผมจะลองชิมชิมแบบบ่ต้องปรุง อือหือ อืมรสแซ่บรสแซ่บอือหือ ครับครับครับ เออ ผักตั้งแซ่บอ่ะอืมอืม
อ่ะมึงกับกูไปคนละร้อย อีกสองร้อยจ่ายค่าสร้าง
จะว่าเฮ็ดงานแป๊บเดียวได้เงินเป็นร้อย แก้วเลยว่ะจังสิจังหนาร่วมธุรกิจนำแนวเว้ย
เอ้า อันนี้ยังหน่อยๆเด้อมึงคัน YouTube คนติดตามหลายๆนั่น ขอสปอนเซอร์ได้เป็นหมื่น
จะว่ากระตันไปเฮาเฝ้าไปถ่าย YouTube กันไป
โอ้ยมื้อใหม่ซะมื้อนี้กูเมื่อยล่ะ
เอาบ่ ก็ได้ก็ได้ไปไปไปกลับกลับ เอ้ย มีเงียนเว้ย แน่ แน่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออไป เฮ้ยผู้ใดคือโง่เลยวะ นี่มอไซค์ก็บ่ขับมาเข็นหาสิแตกหยัง
เอ้า บ่แม่นรถเขาพังบ่นั่นเป็นบ้าซั่นติไปว่าแนวนั้น ลองไปเบิ่งดีกว่าไปช่วยเขาเบิ่ง อันขอโทษนะครับ
ผมเกิด มึงสิสโลหาสิแตกมึงหยังมึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกละครบ่ฝ่ากไปซอยเขาเจ้ามาแล้วมันเหมือนไปไหนเลยนี่ไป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 
รถเป็นหยังน้อครับ
ยางมันรั่วจ้า บ่รู้ว่าไปเหยียบอิหยัง
เอาจั่งซี้บ่ครับ เดี๋ยวผมพาไปร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถไสสิมียามนี่เขาปิดหมดแล้ว
โอ้ เออน่ะ กูว่ามันต้องเปิดสักร้านล่ะ เออ มึงมานี่มามึงมาช่วยกูนี่
โอ้ยเอ้ย ไอ้มึงว่าซอยกันวะคือกูเข็นคนเดียวชิบหาย
เอ้า กูขับรถให้เพิ่นนั่งนี่เด้
เป็นแต่เมื่อยเนาะมึงเนาะ
โอ้เมื่อยเนาะ
ใช่ล่ะ
อยู่บ้านบ่ล่ะ ไปเจี๊ยบ
ช่างเจี๊ยบ ช่างเจี๊ยบ
ไปเจี๊ยบครับโอ้
ช่างเจี๊ยบ
โอ้อยู่บ่นี่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ตื่นแม่
เจี๊ยบ
เป็นหยังอีกซุ่มห้านี่ มีหยัง
เรายังเหตุการณ์บานไปเลยบ่ตั้งแต่เช้าเลยเด้นี่
ว่าจังไดสู
พอดีรถเขาเจ้ายางรั่วอยู่ข้างทางไหมครับ อั่นซ่อมให้เพิ่นแหน่ได้บ่
กูบ่ว่างกูปิดร้านแล้ว
เด้อเด้อเด้อโอ้ใจดำหลาย
ใจจืดใจดำ
เนาะมันมืดแล้วเด้นี่ซ่อมให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิกลับบ้านบ่ได้แหม
ซุ่มสูนี่มันขัดจังหวะความสุขกูอีหลีเนาะ
เออเออฟ้าวไปเฮ็ดให้เขานั่นแล้วเขาก็ฟ้าวขึ้นมามันขาดตอน
เออเออแกรถเข้ามาสั่นกูสิซ่อมให้
ขอบคุณหลายหลายเด้อที่ช่วยเขา
บ่เป็นหยังครับ
เอ้อ ว่าแต่เจ้าของชื่อหยังเกาะ เขาลืมถาม
เอ่อ ชื่อ ชื่อ ชื่อ
มันซื้อเกิบครับ ส่วนผมซื้อดำเด้อ
ชื่อเกิบอีหลีบ่
แม่นครับ
แม่นครับ ตอนแม่มันท้องมันน่ะ ผู้ใดกีเกิบแบบมันหอมหอมเพิ่นอยากกินกีเกิบ มันก็เลยได้ซื้อเกิบนี่ล่ะ
บักห่านี่ มึงบ่จำเป็นต้องบอกเขาขนาดนั้นก็ได้ ว่าแต่ ชื่อหยังเกาะครับ
เออ ขอโทษขอโทษ เขาลืมบอกเลย เขาชื่อน้ำหวานเด้อ
อ๋อ ไปไสมาน้อครับ รถคือได้ยางรั่วอยู่นี่
อืม พอดีไปเฮ็ดงานกลุ่มอยู่บ้านหมู่ แล้วก็ว่าสิกลับบ้านนี่แหละ
เอ้า เรียนอยู่บ่ครับ
แม่นจ้า เรียนอยู่ปีสองจ้า
เรียนหยังครับ
เรียนพยาบาลค่ะ
ปาดโธ่
แล้วสูมาเอาแม่
เดี๋ยวกูเอาให้ โอ้ย
เอิ่ม อั่น เจ้าของ เขาขอเฟซได้บ่
อืม ได้อยู่ครับ อั่น นี่เด้อครับเฟซผม
ขอบคุณหลายหลายเด้อที่ช่วยเขา บ่ซั้นเขากลับบ้านบ่ได้แท้แท้เลย
บ่เป็นหยังดอก
คันซั้นเรากลับก่อนเด้อ มันสิดึก
ขับรถดีดีเด้อ
ป๊าดว่ะ สาวพยาบาลบ่เฮ้ย น่ารักอีหลีเนาะ มึงว่าบ่เกิบ เกิบ เกิบ บ่เกิบ ฮันแน่มือลอยเลยนะมึง อย่าบอกเดียวมึงสิเล่นสาวพยาบาลแล้ว
มึงเว้ามั่วเด้อมึงเว้ามั่วเด้อไผสิเล่นจั่งนี้
เอ้ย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 ไอ้จริงลงเลยไอ้ไอ้จริงลงเลยมึงมันร้าย
หนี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 เว้ามั่วกู กูสิกลับบ่กลับบ่กลับกูปล่อยไว้นี่เอา
ร้ายกาจนักหนาร้ายกาจนักหนา
มึงอยู่นี่เอากูสิกลับเอามึงมึงเว้าอยู่นี่เอา
สีเขียวเนี่ยเขาจางลงนะครับ แต่ไม่กระทบรสชาติที่ไม่มีเมือกและเค็มน้อยเนี่ยเพราะว่าเราทำให้สาหร่ายคายน้ำแล้ว เวลาสาหร่ายที่มาโดนน้ำตอนเราทานเนี่ยก็จะเป็นน้ำเย็นจากบ้านของเราเอง นั่นก็คือน้ำที่ไม่เค็มนะครับ และเมือกเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะเราเนี่ยรีดเขาออกหมดแล้ว
บักเกิบใส่มึงมามีคนเบิ่งหลาย มีคนเบิ่งแค่ห้าสิบคนหนึ่งแต่กูกับป้าก็ไปละสามสิบกว่าเที่ยว มึงเด้อสูอย่าไปเฮ็ดจังสีกับไผอีกจักเทื่อเด้อสูสองโตนี่ห้ามเฮ็ดจังสีกับไผอีกจักเทื่อเด้อบาด
กูว่ามึงยังบ่มี character ว่ะ มึงเบิ่งบักห่านี่มันเป็นเน็ตไอดอลสายเต้นคนเบิ่งคลิปมันเป็นล้านๆคน ช่างครับตัดผมนี่ครับ
เอาช่วงยังครับ
บ่แม่นผมตัดครับหมู่ผม
อิหยัง
เป็นหยังอีกซุ่มสูอีกละติแน่แล้วมึงตัดทรงผมทรงหยังของมึงนี่ฮะ
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอีหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สนผู้ใดหากไผบ่พอใจ